สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ผมบีร้านวิลาศ One Stop Service วันนี้มากันอีกแล้วนะครับสำหรับ Hilux CHAMP นะครับ ตอนนี้แม่งโคตรฮิตจริงๆบอกว่า เจอทุกวันทำทุกวันนะครับ ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่ากระแสเป็นกระแสที่ดีมาก วันนี้ครับแชมป์อีกคันนะครับ มาจัดนะครับ แม็ก Evo Cross นะครับคันนี้ใส่เป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับคันนี้ลูกค้าบอกว่าไม่ฉันไม่ต้องการยกวันนี้ไม่อยากให้สูงมากเลยจัดยางนะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก เข้าไปนะครับเป็น Bridgestone DURAVIS อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วที่สำคัญคันนี้ใส่จอ Android นะครับ พร้อมลำโพงชุดเซ็ตลำโพงของ เอ็ม ที เอ็กซ์ นะครับ เป็นด้วยแยกชิ้น หก นิ้วและ sub box ของ เอ็ม ที เอ็กซ์ นั่นเองนะฮะ เราก็มาเติมส่วนที่ขาดหายกันนะครับ ก็คือรีโมทสัญญาณการขโมยนะครับ ซึ่งคันนี้ไม่มีเซ็นทรัลล็อกมาจากโรงงานครับ เราก็จะล็อกรถล็อกได้ปกติทั้งสองข้างคลายก็คลายได้ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้ นะฮะ เป็นระบบสัญญาณขโมยให้อัตโนมัตินะครับนี่ครับผมบอกเลยโคตรทรงความสวยงามนะครับของแม็กยางนะครับ ดูรอบๆคันโอ้โหบอกว่า รถรุ่นนี้เนี่ยมันยังไงต้องมีแม็กมียางนะครับคันนี้ผมบอกให้เลย เดี๋ยวเราไปดูชุดเครื่องเสียงข้างในกันนะครับแผง sound ที่เราทำขึ้นแบบเรียบๆง่ายๆนะครับโดยเข้าบล็อกเดิมนะฮะ แล้วไปดูกล้อง สามร้อยหกสิบองศากันนะครับไปครับนี่ครับตอนนี้เราก็มาอยู่จอ Android นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Thanos นะครับแรมหกนะครับรอมหกสี่นะครับ ซี พี ยู ถือว่าเป็นชิปที่ดีที่สุดนะตอนนี้ครับเป็นของ Snapdragon นะฮะกล้องเป็น Full เอช ดี นะครับหน้าจอเป็น ทู เค นะครับของ Data System นั่นเองนะฮะดูครับอันนี้ก็สามารถเป็นปรับได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับตัวนี้นี่ คือซื้อตัวเดียวได้หลายอย่างนะครับได้กล้องรอบคันนะครับแล้วยังสามารถบันทึกได้รอบคันนะครับนั่นหมายความว่านี่ครับสามารถกดดูย้อนหลังบันทึกได้รอบคันนะครับแล้วดูมุมกล้องของแต่ละมุมที่บันทึกนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โห ด้านหน้านี่มองอ่ะเห็นไกลมากนะครับด้านหลังอ่าตอนบันทึกเลยครับอุบัติเหตุยังไงก็เห็นนะครับมุมค่อนข้างกว้างมากนะฮะมีหลายมุมให้เลือกนะครับ หรือแม้ขยับเข้าซองนะครับลูกค้าบางคนไม่ถนัด เราจะเห็นการเลี้ยวล้อซ้ายและขวานะครับว่า เบียดฟุตบาทหรือยังนะครับไม่พออยากดูล้อหลังก็ดูได้ครับเห็นรอบเห็นด้านหลังด้วยนะฮะนี่ฮะ ผมบอกเลยว่ามองเห็นง่ายจริงๆครับนี่ครับล้อซ้ายล้อขวานะครับต้องบอกก่อนสามารถใส่ซิมได้นะครับสามารถใส่ซิมได้เลยนะฮะ ลองฟังเพลงครับ นี่ครับไวเลยครับ
ไฟพะวงหลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงพางวยงงหลงกา
โอ้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า แหมตัวเล็กพริกขี้หนูนะครับตัวนี้เรียบร้อยแล้วฮะก็เพื่อนๆท่านใดนะ ออกรถรุ่นนี้มาขาดอุปกรณ์ต่างๆนะครับบังดงบังแดดนะครับมือดึงต่างๆนะครับ ทักเข้ามาหาเรานะครับเรามีครบทุกอย่างจบที่เดียวนะครับไม่ว่าจะจอ Android ตรงรุ่นหรืออะไรต่างๆทักเข้ามาครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ